มีบ้านมีรถแต่อนาคตไม่มีนะครับ
นี่ เงิน
โสดคนต่อไป
Yeah, I've been just picking up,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  picking.
ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึง
ครับ
ต๊อกมีครอบครัวยัง
แต่ก่อนเคยมีแต่นี้ไม่มีโสดโสด
อ่ะตอนนี้ยังโสดอยู่
โสดโสดโสด
โสดครับ
อ่ะก็โสด
ไม่มีลูกไม่มีภรรยา
เจี๊ยบอ่ะ
ผมหนึ่งในตองอูอยู่แล้วหน้าตาหล่อไง
นี่
มีพี่มีครอบครัวแล้วครับ
อ๋อมีครอบครัวแล้วอ่ะถ้าใครชอบ ยังโสดอยู่
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์และใครยังชอบอยู่ และใครไม่ชอบดับไฟ
แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
มีบ้านมีรถแต่อนาคตไม่มีนะครับ
นี่ เงินมีเป็นเข่ง
เดี๋ยวเรา
มีหมดยกเว้นอนาคตมีหมดอ่ะยกเว้นอนาคตหาให้ได้หมดอ่ะ
อ่ายังโสดอยู่นะครับคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวคนนี้คอมเมนต์สั้นๆ
ได้ใจความพอ
คิดมานะ เอ่อถ้าชอบ
ชอบก็ด่าไม่ชอบก็ด่า
ถ้า ถ้าไม่ชอบคน
เออเออถ้าชอบด่าด่ามันเลย
ถ้าบอกว่าไม่ชอบ
เรา
ด่ามันเลย
บางคนเคยบอกว่าเธอดีเกินไปนี่แหละครับ
อ่า
เหี้ยสุดๆนะฮะ
สุดแล้ว ไม่มีสุดกว่านี้แล้ว
สามพนอ ในบางไผ่
อ่า